สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่าบ้านเขา มาอีกแล้วจ้า นี่คือครีบปลาวาฬจ้าหรือว่าวาฬฟินนะจ๊ะหรือว่าครีบฉลามก็ได้ เขาใหญ่มโหฬาร <laughs> เขาเลยมีชื่อประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นตระกูลเดียวกับลิ้นมังกรเขียวนะจ๊ะ ลักษณะใบก็จะเป็นลายๆอย่างนี้ แล้วก็แหลมๆขึ้นไปเนาะแต่จะไม่แหลมเหมือนมังกรลิ้นมังกรเขียวนะคะ ที่แบบยาวเหมือนไม้บรรทัดเลยเนาะแล้วก็ไปแหลมๆปลายๆเขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะวันนี้พี่อังก็จะเอามาปลูก เพราะว่ายังไม่มีเวลาที่จะแยกเขานะจ๊ะให้คุณคนสวนขุดหลุมไว้ก่อนนะจ๊ะ ชอบดินร่วนนะร่วนแล้วก็ชอบแบบมีมะพร้าวสับมีอะไรที่ระบายน้ำได้ดีนะจ๊ะเขาจะไม่ชอบที่แบบน้ำขังนะ นี่จ้ะระบายน้ำได้ดีจริงๆเขาชอบแดดจัดนะคะแต่พี่อังว่าพี่อังก็ลองศึกษามาว่าเขาก็ อยู่ลำไรได้นะจ๊ะของพี่อังที่มาปลูกตรงนี้คือจะแดดครึ่งวันนี่คือหน่อของเขานะจ๊ะแยกได้ตั้งหลายหน่อนะแต่วันนี้จะยังไม่แยกนะคะเพราะว่า ยังไม่มีที่ปลูกค่ะกระถางก็ยังไม่มีสำหรับกระถางที่เหมาะสมกับเขานะคะก็ยังไม่มีพี่อังก็เลยขออนุญาตลงดินก่อนให้เขาติดดีๆและแยกหน่อเยอะๆแล้วพี่อังก็จะเอาเขาไปแยกใส่กระถางเพราะว่าเป็นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเลย ตรงที่พี่อังปลูกนี่จะเป็นแดดครึ่งวันนะคะจะไม่เพราะว่าแดดบ้านเราแรงมากๆเลยนะคะใบเขาอาจจะเสียหายได้ชอบปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยละลายช้าอย่างนี้นะคะแต่จริงๆเขาก็ทนนะแต่อยากให้ใบเขาสวยๆอย่างนี้ก็ต้องใส่ปุ๋ยนะจ๊ะแล้วก็ให้แดดที่สม่ำเสมอแบบนี้นะคะไม่ต้องแดดจัดแล้วนะคะจริงๆเขาก็อยู่แดดจัดได้นะแต่บางทีใบก็อาจจะเสียหายได้นะคะพี่อังว่าแดดสักครึ่งวันเขาก็ไม่มีปัญหานะจ๊ะเป็นไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเลยนะคะฟอกอากาศดีมากๆเอาไว้ในอาคารก็ได้นะคะ ถึงเขาจะชอบแดดแต่เขาก็ไว้ในอาคารได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือผ่าครึ่งเลยนะคะผ่าครึ่งได้คนละใบคนละใบอย่างเงี้ยได้นะคะแต่พี่อังขออนุญาตปลูกแบบนี้ไปก่อนนี่คือครีบปลาวาฬหรือว่าวาฬฟินนะคะหรือว่าครีบปลาฉลามนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับลิ้นมังกรเขียวจ้า วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆทำคลิปเล็กๆนะคะวันนี้ทำคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณคนสวนด้วยนะจ๊ะที่อุตส่าห์มาปลูกให้จ้ะอย่างนี้แยกได้นะแต่พี่อังยังไม่ได้แยกนะจ๊ะรอให้เขาติดให้ดีๆก่อนไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูนะคะสวัสดีจ้า